สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกๆท่านนะครับมื้อนี้ผมพอยอดว่อนเขาสิกว่าสิพาท่านผู้ฟังมาที่ วัดป่าของพระอาจารย์วัดวัดป่ากุ้งนะครับการ ศาลาที่ ท่านพระอาจารย์เฮ็ดขึ้นก็ได้ไปรู้ลงไปแล้วนะครับก็มีบริเวณวัดหลายอย่างหลายแห่งนะครับ อันนี้ก็ มีบอนที่ทำไปไว้ก็หลายอย่างนะครับ ที่ยังก็อยากได้หัวนะครับ รั้วล้อม บริเวณไว้นะครับดังนั้นก็ ในมื้อนี้นะครับก็ผมก็ได้พามาเพิ่งเห็นหลายอย่างหลายสิ่งนะครับ ที่บริเวณวัดของพระอาจารย์เพิ่นนะครับ วัดป่าบ้านป่ากุ้งนะครับ ครับนี่ก็ ก็เป็นแล้วนี่ครับนี่การศาลาก็ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ที่ เงินที่จาก เอฟ ซี นะครับ ที่โอนมามาการสร้างนะครับก็มันก็ได้สร้างไว้นะครับ ท่านผมก็สิพาท่านผู้ฟังไปเบิ่งนะครับวันนี้ก็ตั้งก็เฮ็ดป้ายไว้อยู่นะครับ ตามผมมานะครับ ท่านนี้ก็เป็นเป็นกุฏนะครับ เป็นกุฏแล้วก็ทั้งนั้นก็เป็นน้ำเป็นห้องน้ำนะครับ ที่พระอาจารย์เพิ่นจัดทำไว้นะครับด้วยเงินที่ เอฟ ซี มารวมกันสร้าง ส่งมาสร้างซอยนะครับก็ได้สร้างไว้ หลายแห่งนะครับก็ขณะนี้ก็กำลังทำป้ายวัดอยู่นะครับท่านผมพอยอดว่อนกันกับพาท่านผู้ฟัง ไปเบิ่งไปดูนะครับ ว่าเป็นไงเพิ่นเฮ็ดจังไดนะครับ ตามผมมานะครับ สวัสดีครับ ครับครับขอถ่ายภาพนะครับ ครับนี่เป็นเป็นป้ายวัดเนาะครับเนาะ ครับก็มีคณะกรรมการหลายคนหลายท่านนะครับเป็นน้ำกันนะครับ ก็เป็นลักษณะนี้ครับก็เป็นป้ายวัดของพระอาจารย์เป็นวัดป่านะครับ ก็กำลังเฮ็ดกำลังสร้างอยู่นะครับก็หลายคนนะครับเฮ็ดน้ำกันคณะสร้างเฮ็ด ประจำนะครับ เพราะว่าอันนี้เฮ็ดบุญนะครับเนาะ
ครับผม
ครับครับครับเพราะว่าบ่ได้เฮ็ดมีค่าจ้างรางวัลนะครับเป็นเฮ็ดบุญสาธุโมทนานะครับเด้อ ผมพอยอดว่อนกันเก่ากับที่พาท่านผู้ฟังมาเห็นนะครับในการสร้าง ในวัดของพระอาจารย์นะครับก็ต่อไปก็เป็นที่เป็นลักหัว
แม่น
ได้ยินพระอาจารย์เพิ่นวางสั่นนะครับก็ขอให้ขอให้เข้านะครับงวดต่อไปนะครับเนาะขอให้ <laughs> เข้าจังๆเลยนะครับสิได้มาสร้างซอยพระอาจารย์เพิ่นนะครับ
คันหัวบ่แล้วบ่ให้ส่งปล่อย
ครับครับครับนี่พ่อใหญ่เพิ่นว่ากันเสาหัวบ่แล้วบ่ให้เสาปล่อยเพิ่นว่า
ว่าเขาหัวมันจะได้ล้อมไปเบิด
ก็สาธุขอให้เป็นเป็นคือคำ คำตั้งใจเนาะครับเนาะ ครับก็นี่ครับไปก็เป็นจังซี่ครับก็มีชาวบ้านมีพ่อใหญ่มีทายกมี คณะกรรมการนะครับมาจัดทำน้ำกันนะครับเงินทุกบาททุกสตางค์ก็มาทำให้เห็นนี่นะครับ
ทำอยู่นี่ล่ะ
ก็ เฮ็ดให้เห็นน้ำกันนะครับก็สาธุโมทนานะครับ
แต่แม่นบ่ถือเลขก็บ่ทำ
ครับแม่นบ่ถึงเรียกก็ทำพ่อใหญ่แล้วว่า <laughs> ก็ต้องทำไปนะครับเพื่อเพื่อกุศลนะครับเนาะ
แม่น
ครับเพื่อบุญเพื่อกุศลต่างคนก็ต่างเฮ็ดไปนะครับ นะครับผม
การล้อมการล้อมกำแพงแล้วบ่นี่ไม่สิบ่เหียเด้
เออแม่นอยู่ดอกเพราะว่าล้อมไว้ก็เป็นการรักษา ป่าไม้ไว้เนาะเพื่อลูกเพื่อหลาน
ให้ละรักษาป่าไม้
นะครับเพื่อจะได้เห็นนะครับของคนรุ่นหลังนะครับ ครับขนาดนั้นพอจะว่านก็กดที่เก้าก็ดีก็ถ่ายทำให้เห็นนะครับก็กดติดตามนะครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ นั่นก็เข้าไป นมัสการพระอาจารย์ต่อไปนะครับเด้ออ่าครับเจริญเจริญครับเด้อได้บุญหลายๆเด้อครับเด้อ
ครับผม
ครับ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 
ผู้มาทายถ้ำก็ให้โชคดี
เออสาธุสาธุครับ ครับถ้าขอนมัสการพระอาจารย์ครับครับสาธุสาธุครับ ว่าสิมาขอถามจักหน่อยเด้สร้าง
เดี๋ยว
ให้ ให้ ลุง
บ่บ่ได้มาซุมื้อ นอนอยู่เฮือนคิดว่า ป้ายท่านแล้วไปรอท่านเด้
เออก็เลยมา
เออ ก็เลยเพื่อนหลานออกมาท่านเด้
โอ้อันว่าแม่น พ่อใหญ่เป็นหัวหน้าสร้าง บ่แม่นตอนนี้มาเบิ่งซื่อบ่ครับ
ว่าเบิ่งสิ
ว่าเบิ่งสร้างอันนี้มันสร้างตี
โอ้สร้างตี
สร้างตี ตีปากรเนาะใหญ่เนาะตีปากรเนาะ
ตีเพื่อก็แม่
เออ
บ่บ่เป็นตีทำไรดิ
เพื่อก่อ
เออ
ดีแล้วล่ะครับตีเพื่อก่ออย่ายอเพื่อทำลาย
อืมอืม
นะครับ อ๋อนี่เพิ่นกำลังก่อนะครับก่อแบบนี้ตามที่เพิ่น สร้างเพิ่นเล่าสู่ฟังนะครับบ่บ่ว่าเป็นสร้างที่จ้างมานะครับเป็นสร้างที่ว่าเสียสละ สร้างสาธารณะเพิ่นว่า เพิ่นก็ก่อไว้ผู้ละมือใดปูนแห้งหรือว่าเพิ่นว่างเพิ่นไม่ค่อยสิมาสร้างต่อนะครับ
สร้างก็อยากอายเฮ็ดงานผู้หนึ่งก็ยืนรี่อยู่
เฮ็ดแตะมือใดครับนี่เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดแตะมือใดแล้วครับเนี่ย
เฮ็ดหมู่บ้าน
เฮ็ดมื้อวานนี่บ่
ครับผม
มือ
แห้งนะจังสิสาบ
ลงมือว่านครับ
มื้อคืนนี่วันศีลบ่ได้ของดีบ่
ได้นะ
บ่ได้บ่ได้ เพิ่นก็บ่ได้ว่าจังไรมาครับก็มีแต่เพิ่น ว่ามาเฮ็ดให้ก็เลยมาครับ
ตะเกา ตะเกาสร้างมาเฮ็ดอยู่นี่มักสิมีโชคดีโชคลาภอยู่เด้
พ่อนั่นบ่ได้ได้ยินพ่อนี่
เพราะ
เพราะเพราะนี่
ว่าได้ได้หยังค่ะ
ได้อีหยังคือคือได้ยินว่ามีผู้ได้อยู่เด้
เออ
มาเฮ็ดนี่ ก็เห็นแต่ใบนี้อยู่นี่แล้วครับนี่
โอ้เห็นมีใบโยนต่อโอ
อื้ ม
มันสิเป็นของพระอาจารย์เพิ่นมาไปให้เนาะ
ไม่จักแล้วบัดนี้
เพิ่นบอกเป็นแน่ๆ
ใบอีหยังเนาะบัดนี้
เออ เป็นจังได
อ่านดูลุง
เบิดราคาของบ่ แม่นราคาของบ่นอนเนี่ย
จังเลยครับ
โอ้ คันราคาของมันก็จะบ่มีหยังมี
ลุงลุงอ่านนะคะ
ฮะ
มี
มาบอกใหญ่ม่วนมา
บ่มีซื้อ
บ่มีชื่อเลย
ซื้อกับบ่มีนะครับ
ครับมีแต่เรียก
เออ
มีแต่
มามา
เป็นเป็น
ตัวเลข
บอกก่อนนี่
ว่าเป็นตัวเลขตัวนี้ไหม
ซื้อ
มาบอกก่อน
นั่นละมาให้แล้วครับ
เว้าหยังเดี๋ยว
จักเดี๋ยวพ่อใหญ่บอกเปลี่ยน
เออ
เอาคนถามมาก
เออไปบอกมาก็บอกไป
เอา เอานนทิยาเบิ่งกันนะ บ่มีซื้ออีหยังนี้เนี่ย
เก้าสามห้ากับสี่สาม
แม่
ตัก
อืม
น้ำเพิ่นกินได้เลย
จักสิเปลี่ยนราคาของหรือมันหยังแล้วบัดนี้
ไม่ยังตักน้ำ
อืม ตามเข้าใจเนาะเป็นลักษณะนี้มันบ่มีระบุว่าเป็นราคาของ หมายความว่าสิเป็น
เพราะมันเป็นไห้สร้างสิค่ะ
เป็นโชคลาภเนาะ
ครับแม่
ให้โชคลาภเนาะนี่เนาะ
เพิ่นให้สร้างบ่เพิ่นให้ค่าแรงสร้างบ่ฮะ
เพิ่นเขียนใส่กระดาษที่ไว้ให้สร้าง
ค่าแรงสร้าง เอออันนี้ก็เป็นเป็นเป็นรางวัลของสร้างก็ว่าได้เนาะนี่เนาะ
พ่อมาเฮ็ดพ่อได้โชคได้ลาภนำเพิ่นหลายๆงวดเพิ่นก็สิโยนไว้จังซี่บ่พ่อ
เออเออ โอ้ เออ เออ
สีจังสี่ล่ะครับ
เออโอ้
มีแต่งวดห้าสองก็เป็นจังซี่บ่
โอ
แม่นครั้บ
หนึ่งห้าสองก็ถิ่มไว้จังซี่บ่
เออ
แม่นครับ
อืม
อืม ครับก็แสดงว่าได้ได้ได้เด็ดๆแล้วเนาะ
ก็เคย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 เห็นอยู่เปียงซี่อยู่ประจำบ่ครับ
เพิ่นสิโยนไว้จั่งซี้บ่คะ
อ๋ออาจอาจอาจสิแม่นนะครับเด้อพี่น้องไปเบิ่งเอานะครับ
เพิ่นบ่บอกตรงๆแม่นบ่ค่ะ
บ่ให้บ่ได้บอกตรงๆ
โอ้บอกตรงๆบ่ได้
เฮ็ดงานไปเพิ่นสิถิ่มไว้เลยแม่นบ่คะ
เออมันบ่บ่บ่ได้บอกเป็นปัญหา
เออ
ค่ะ
อ๋อเป็นปัญหา
แล้วแล้วแต่ผู้สิตีได้นะ
ค่ะ
อ๋อบอกเป็นปริศนาไว้
อืม
แม่น
อันนี้ก็อาจจะแม่นนะครับเด้อคุณพ่อเห็นว่าใส่เห็นอยู่ในนี่บ่หรือเห็นอยู่บริเวณนี้บ่
อืม อืมนั่นนี่ คนที่ว่างไว้นี่เนาะเออ
อ๋อเห็นอยู่บริเวณนี้ก็อาจจะเป็น
เรื่องนี้จะเขียนใส่กระดาษให้เด้อค่ะ
ครับ อันพอเฮงบ่เขียนหรอกพอเฮงได้แล้ว
ได้แล้ว
ได้แล้วอย่าเว้าสู่ผู้ใดฟังเด้อพี่น้องเด้อ
แต่ว่าเบิ่งนำกันแม่นบ่
เฮ้ย บ่บ่ได้เว้าดอกครับ
แต่ว่าเบิ่ง อย่าเว้าสู่ผู้ใดฟังเบิ่งเอานำกันเอา
เบิ่งเอานำกัน
แล้วแล้วแต่ผู้เสียมาเห็น
เออ
อ๋อ อันนี้เป็นเรื่องเรื่องของบุญเนาะครับเนาะ
แม่น
ดวงคนเราไม่เท่ากันแต่ละวันไม่เหมือนเดิมคือว่านะ
มัน ดวงคนมันบ่มันมันบ่คือกันเด้ครับ
ครับ
ดวงไผดวงมัน
แสดงว่าเพิ่นเจตนาให้สร้างเนาะนี่เนาะให้สร้างเห็นเพราะว่าบ่ได้ให้ตรงๆแต่ว่ามาวางไว้สถานที่ที่ก่อสร้างนี่ล่ะเนาะใหญ่เนาะเออแต่ว่าเจตนา
อืม ครับ
เจตนาเพิ่นให้แล้วนะครับ
เอาคุณพ่อ
ก็จังซี่ครับเนาะ
วัดนี่นะครับไป
คุณพ่อถือเอาเด้อ
ครับโอ้เนี่ยครับ
ถือไปไว้เป็น
เออ
เป็นหลักฐาน
เออเป็นหลักฐานเพราะว่าผู้สร้างมันมาเฮ็ด ซุ้มประตูวัดอยู่นี่แหละครับแต่ว่าเฮ็ดแต่เมื่อวานแต่มื้อเช้ามาอีกก็ไม่เห็นใบนี้แหละครับว่างอยู่นะครับ ก็ สงสัยว่าเป็นเจตนาของพระอาจารย์นะครับที่ให้สร้างให้รางวัลสร้างก็ว่าได้น้อยใหญ่เนาะ
แม่น แล้วว่าสร้าง
ครับครับครับอากาศ เอฟ ซี ก็เห็นนำกันแล้วนะครับเนาะคงที่เป็นโชคลาภนะครับเป็นเลขมงคลนะครับ
ครับครับ
ก็มี เก้าสามห้า นะครับ
เก้าสามห้ากับ
เก้าสามห้ากับ
สี่สาม
กับสี่สามนะครับ
เอาพิจารณาเบิ่งนะครับ
อันนี้ของสี่สามตัวก็จะเป็นบน
โชคลาภ
อันสองตัวก็เป็นล่างเนาะครับเนาะ
แม่น
พอ
ครับครับเอาเข้าใจแล้วครับเห็นแล้วเนาะครับเนาะ
ฝันเอาอยู่ว่า
คันผู้เคยเรียนเลขรู้จักโพดเนาะ
ครับครับครับ ครับผู้เจ้าก่อนนะครับ
นะครับผมกับในทาง
ครับครับครับ
วัดป่า
วันนี้มีตอนนี้นะครับเนาะ
นะครับ
ครับครับครับ โอ้ต้น ต้นไม้พระอาจารย์นี่ก็หมากงามเทวะ หมากยังวะ โอ้จับเบิ่งกันนะ ก็หมากสุกเลี้ยงดีเทวะ เอ้า <laughs> เว้ย บ่บ่หมากจริงตัวพระอาจารย์นี่ไหม โอ้จักน้อยนี่เป็น <laughs> หมากหมากกะลีผลหมดเลยนี่ไหมในป่าหิมพานต์หมดเลยนี่ไหม เป็นเป็นไม้วิเศษตัวนี้หมากบ่ธรรมดาตัวนี้ไหม
ไหนเนี่ยนะ
<laughs> เออครับครับเห็นแล้วนะครับเนาะหมากต้นไม้ของวัดพระอาจารย์เพิ่น ว่าหมากกะลีผลอยู่ป่าหิมพานต์ก็บ่แม่นนะครับแต่ว่าหมากสุกเลี้ยงดี <laughs> ไปบางไปเบิ่งแม่นหมากหมากบ่บ่บ่จริงนะครับเด้อเป็นพระอาจารย์เพิ่นเฮ็ดสวยงามนะครับ เฮ็ดประดับนะครับ ต้นหมากไม้วิเศษนะครับ หมากเป็นตัวเป็นกุศโลบายของพระอาจารย์นะครับ ก็บ่บ่หมากจริงนะครับเด้อผมก็ถ่ายให้เห็นนะครับ เป็นกุศโลบายนะครับ เอ่อเพราะว่าประดับเป็นไม้ประดับเพื่อว่าให้เกิดความสวยงามนะครับ ที่หน้ากุฏของพระอาจารย์นะครับกระบวนหมากกะลีผลคือผมว่าดอกครับ ผมก็ว่าส่งเดชไปนะครับ อีกเป็นศาลาปฏิบัติธรรมของพระอาจารย์นะครับก็ มีองค์พระประธานสวยงามนะครับ เพื่อ จะได้กราบได้ไหว้นมัสการนะครับ
หลังพันหนึ่ง
อ๋อ
จังเอาหลบหลบหลวงปู่
ต้องเบา
เดี๋ยวแล้วเนาะ
เดี๋ยวครับ
โคโฆษณาหลวงปู่เนาะ
ครับ ต้องเอาเพิ่นลงน้ำ
พระอาจารย์มีของชำรวย
ครับ
พระครู่ อ่ะเดี๋ยวเลยเอา
เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว แต่มันปูเบิ่มแล้วจวดโดนแล้ว
ครับ
เฮาบ่อยาก เอฟ ซี น่ะว่าเฮาคือเก่าว่าเฮาเฮ็ดหยังบ่ถูกไทย
เออ อืมมันป้อง
ให้พระอยู่ยาก
อืม
ป้องกันโยมน้ำ
เฮ็ดให้พระเดือดร้อนเฮาก็ต้อง
ป้องกันจังหน่อยเนาะครับครับครับ
ป้องกันทั้งโยมน้ำละ
เอาเครื่องเดียวจังซี่ล่ะเขาจังบ่ได้ว่า
เอาเครื่องเดียวเนาะครับ ครับอ่านะเดี๋ยวเนาะ
เอาอันอันนี้เวลาเอาใส่เอาใส่จานนั้นบ่
เออใส่จาน
เดี๋ยว บ่
ใส่จาน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันต้องใส่จานดิ
เงินมาร่วมทำบุญกับวัดป่านะคะ คุณมิวนะคะ คุณมิวหนึ่งพันบาทนะคะ โอนมาเมื่อวานนี่นะคะนนทิยากะ แต่ว่ารอบแรกนะฝากคุณแม่จันมาคุณแม่จันเอามาให้ ทางวัดแต่มันบ่ค่ะพระอาจารย์
ได้แล้วรับจังหวัดนี่ละอืม
ค่ะ เอฟซีโอนมานนทิยาว่าพระอาจารย์ติดจิตนิมนต์นนทิยาก็เลยบ่มาได้ฝากไว้กับแม่จันนะคะ
วัน อืม
สามพันกว่าบาท
ครับ สำหรับสำหรับอ่าคุณมิวนะครับเนาะเพิ่นเพิ่นโอนมามื้อนี้
คุณมิว
ทางทีมงานของเฮาก็สิได้มาถวายให้พระอาจารย์นะครับให้เพิ่นได้เฮ็ดได้สร้างต่อไปนะครับก็ขอสาธุบุญกับคุณมิวนะครับ เด
เออ้สาธุ
อผู้มีใจกุศลนะครับ
สาธ
ร่วมุทำบุญนะครับซอยสร้างวัดป่าบ้านป่ากุงนะครับ
หนึ่งพันบาทนะคะคุณมิวนะคะโมทนาบุญด้วย
หนึ่งพันบาทนะครับอาโมทนา
ส
นะคะ
บุญด้วยนะครับ
าธุสาธุสาธ
สาธุเด้อนะครับ
ุ
ให้โชคๆมันๆนะครับ ให้ร่ำๆรวยๆ
อ่าบัดนี้อาจารย์ก็มีของ มงคลให้ละเนาะ เอฟ ซี ทั้งให้ผู้พามานำถวายละ คือ หลวงหลวงปู่ หลวงปู่อยู่บ้านครูบาอาจารย์หลวงปู่อันเพิ่นมี ดำรงธาตุขันธ์อยู่ปานนี้ก็ร้อยกว่าแล้วละเป็นที่เคารพสักการะของ
อืม
ตำบลคำใบแก้วนี่ละ หลวงปู่ไปใส่ดูแลลูกหลานหมด ความเคารพนับถือก็ได้ให้ ผู้พานำมาถวายนี่ก่อนละอืมมีพอเฮงลุงเรื่องพอยอดว่อนและต้นทิยา พารวยนี่ละอืม เพิ่นไปใส่มาใส่แคล้วคลาดปลอดภัย
สาธุสาธุ
ทั้งแฟน เอฟ ซี ทุกคนหมดละคิดถึงสิ่งใด อืมก็สมมาตรปรารถนา ถ้าหากมีทุกข์อยู่ก็พ้นจากทุกข์ ถ้าหากได้สุขแล้วก็ให้สุขยิ่งขึ้นไปเด้อ
สาธุสาธ
สาธุ
อ่าหลวงปู่จะมอบเหรียญให้
ุ อ่านี่
เอาเอาลุง
อ่าพอเฮงรับมาอ่ะ
เออ
อ่าลุง
หยิบหยิบผู้ละเหรียญเลย
เอ
ครับ
เอฟซีเบิ่งนำ
นะ เอา ก็นะครับ
หน้าหลัง
สาธุ
หลวงปู่จันดาถาวโร
หลวงปู่จันดาเออนะ
อ๋อหลวงปู่จันดาถาวโรนะครับ
ครับ
วัดสว่างคำแก้ว
ครับ
ครับ
อำเภอห้วยเม็กจังหวัดกาฬสินธุ์
ครับ
ท่านพระ บ้านจะไม่ค่อยพูด
อืม อ๋อผมผมเคยได้ยินดูอยู่ครับ
อืม
ผมเคยได้ยินดูอยู่
สาธุสาธุสา
แถวตำบลคำแก้ว
ปู่จันดา
ธุ
ล่ะแน่นอนเลยล่ะอืม
ครับ
บ่อธิบายสรรพคุณมันดอก
อ่า
มันสูงยิ่ง
ครับ
ก็ก็รู้สึกว่าเป็นบุญ
อืม อืม
ที่หลวงปู่เพิ่น ยังมี มีของฝากให้นะครับ
อืม
ว่ามันเกิดบ่ทันเพิ่นแล้ววันมาบ่ทันเพิ่นแต่ว่าเพิ่นก็มีของที่ระลึกไว้ให้อยู่
รุ่นแรกที่เพิ่น
มีบุญอยู่ครับ
ที่รุ่นแรกที่เพิ่นออกคือพศสองพันห้าร้อยยี่สิบแปดนี่ละอืมสองพันห้าร้อยยี่สิบแปดต้นรุ่นแรกเลย
รุ่นแรกบ่ครับเนี่ย อ๋อรุ่นแรกหลวงปู่จินดา
โอ้ย ยี่แปดเลยมาครับเนี่ย
อ่าพศสองพันห้าร้อยยี่สิบแปด
นะครับ
สาธุสาธุ
แรกรุ่นแรกผู้ใดมีสิโอ้แน่นอน อาจารย์ก็เฮ็ดเสียไปแล้วล่ะ
โอ้ถือว่า
เออ
บุญหลายนะครับเด้อบาดนี้
เออ
เออ
แอดมินได้มา
สาธุเก็บไว้
ได้เหรียญหลวงปู่ทางบ้านเก่านะครับ
อืม
ทางบ้านแอดมินบ้านแอดมินก็อยู่ทางที่นะครับ เลยบ้านคำแก้วลงไปบ่กี่กิโล
ตอนนั้นมีอยู่เหรียญหนึ่ง
อืม
พ่อบ้านเพิ่นเอาไปเพิ่นโดนไฟช็อตแต่เพิ่นก็แสนหลวงพ่อจินดานี่ล่ะบัดที่นี่เพิ่นก็ดึงสายไฟออกได้ก็รอดตายย้อนเพิ่นบัดมาพักหลังเอาไปไว้หน้ารถหายก็บ่มีอีกเลย
อืม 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 อืม
อันบางท่านบางคนก็อยากรู้จักที่ไปที่มาเนาะ
อืม อืม
ก็ก็ฮู้ไว้แน่
แต่ว่าอาจารย์นี่ก็ เป็นโยมที่แคล้วคลาดนำหลวงปู่หลายรอบหลาย
อ๋อ
หลอดตายก็ได้มาบวชซุมื้อนี้ละอืมหลวงปู่ดูแลนี่ละอืมสาธุ
ครับสาธุสาธุสาธ
สาธุเป็นบุญลูกหลานเด้อได้มา
ุครับ ครับสาธุ
ได้เรียนเพิ่นไว้เป็นที่ระลึก
อ่า เอฟ ซี นนทยา เอฟ ซี พอเรื่องเรื่องกับมาบูชาได้เด้อวัดสว่างคำแก้วอำเภอห้วยเม็กนี่ละแต่ว่าช่วงนี้อยากเบิดแล้วละ
ครับ
เบิดแล้ว
แต่ว่ารุ่นแรกนี่หายากอีหลีเด้
ใช่
อ
ครับ
บ่มีเลย
เออ
อาจารย์บ่ค่อยให้
ครับ
อืมอืม อ่า
คันคันมีจังค่อย ฟังข่าวเด้อพี่น้องเด้อ
ต้อยก็ได้
ครับ
นี่ก็ขุดไม้ ขุดใส่เป็นกึ่งโล่งครัวเพื่อต้อนรับพระคันตุกะเอื้อนละอืมมาไงเพิ่นเขานอนนี่
ครับ
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคาลังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจันโตสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโดปนารโสยะถามณิโชติระโสยะถามสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอาภิวาทนาสิริสานิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวาชันเต อายุวันโนสุ ขังพลัง
สาธ
สาธุ
สาธุสาธุ
ุ เจริญลำเรื่อง ลำรวยมั่งคั่งเด้อญาติธรรมทางไกลทางไกลุสาธุ
สาธ ครับในคลิปนี้ผมพอยอดว่านกันกว่าขอยุติในการลงคลิป YouTube แต่เพียงเท่านี้นะครับพบกันอีกในคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้โชคดีสวัสดีครับ